โอเคครับผมก็อยู่กับผม THERacheN นะครับผม วันนี้ก็เป็นซีรีส์ ปั้นไอดีใหม่ยังไงให้เทพ EP ที่2แล้วนะครับผม ทุกคนก็หวังว่าทุกคนน่าจะติดตามซีรีส์นี้กันอยู่เยอะพอสมควรนะครับ ตั้งแต่ ผมได้ลงคลิปไปประมาณ 1-2 วันเนี่ยก็ยอดวิวได้ แบบพุ่งขึ้นแบบกว่าคลิปอื่นๆของช่องอีกนะครับผมก็ ผมว่าจะตั้งใจทำ ID นี้จนกว่ามันจะมีแม็กหรือเทพๆหลายตัวเลยนะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ก็ จะมาสอนวิธีแบบหาเกียร์แบบเร่งด่วนนะครับผมซึ่ง ID นี้ผมยังไม่ค่อยมีเกียร์เลยเว้ย เนี่ยก็มีแต่เกียร์ที่ตีเชิญเพื่อนนะครับผม อันดับแรกเนี่ย เราต้องเลเวลเท่าไหร่นะถึงจะมีกิล50ป่ะอันนี้ผมจำไม่ได้นะ ตรงนี้นะครับ ก็ผมได้ไปหากิลเข้ามาแล้วแหละนี่เขาก็รับนะ ก็ น่าจะมีผมคนเดียวนั่นแหละที่เลเวลน้อยสุดเลยมั้ง ยังมีคนอื่นอีกนะครับผม อันดับแรกครับเรามาที่ guild raid ครับ ใครที่ไม่มีก็เราสามารถไปตี guild raid ได้นะครับพวก ตัวเลือดน้อยๆเนี่ยเพราะว่า เวลาบอสตายเราก็จะได้กล่องของขวัญมานะครับกล่องหลุมเกียร์นะและอย่างหนึ่งก็ เราต้องรอวันจันทร์ครับเพื่อรับรางวัลจากบอส guild raid นะครับผมเพราะว่าก็เป็นกล่องเกียร์นะ ก็เป็นกล่องเกียร์นะครับจากบอส guild raid นะ ทุกๆวันจันทร์นะครับผม นี่ก็อยู่ตรงนี้นะกล่องของรางวัลเนี่ยจะได้รับทุกวันจันทร์8 โมงนะครับผมถ้าบอส guild raid เลเวลเยอะเนี่ยเราก็จะได้กล่อง หลุม6ดาวอะไรเยอะนี่นะครับก็ประมาณนี้นะ ถ้าบอส guild raid เวลตันก็ได้หีบอาวุธ6ดาว3ชิ้น หีบป้องกัน6ดาว4ชิ้นแล้วก็หีบเครื่องแต่งกาย6ดาว4ชิ้นนะครับผม ซึ่งอันนี้ก็เป็นวิธีแรกในการหาเกียร์นะครับจาก guild raid นะครับผมซึ่งเป็นวิธีที่ได้ง่ายมากๆครับผม โอเคครับ ลองมาดูที่จุดแลกเปลี่ยนหน่อย อันนี้นะครับก็มีเหมือนกันครับ ตั้งใช้ 750,000 คริสตัลเลยนะครับผมเพราะว่าอันนี้นะครับมันก็จะสุ่มนะครับว่าจะได้5ดาวหรือ6ดาวนะครับผม แต่ถ้าใครได้5ดาวเนี่ยก็สามารถทำ max แล้วทำ max ของ5ดาวนั้นๆอ่ะ ไปเป็น6ดาวได้ครับแบบสุ่มนะครับผมแต่ผมไม่สามารถทำได้นะเพราะว่า ยังไม่ได้ไอ้นี่นะ ผมไม่สามารถทำได้เพราะว่าเงิน เหลือ 20,000นะจะอัพแต่ละทีจาก5ดาวเป็น6ดาวเนี่ยก็เยอะพอสมควรนะครับผม ผมพยายามที่จะอัพเวลให้สูงๆนะครับ เพราะก็จะได้ ruby นะ ผมเคลียร์มาถึงด่าน151แล้วนะครับ เคลียร์ทำไมถึงด่าน151มาดูกันครับผม ก็ตามที่บอกไป EP 1เลยครับผม เอาขอรับ quest ขอรับของก่อน นี่นะครับ มันก็จะได้ ruby นะครับผม ได้ทั้งหมด300 ruby เลยนะครับ ก็ดีมากๆนะครับ ก็สำหรับป้ายเหลืองนะครับ ไม่รู้ว่าป้ายอื่นมีหรือเปล่า แต่อันนี้ใช้ป้ายผมป้ายแดงแล้วก็น่าจะมีอยู่นะป้ายอื่นๆนะ โอเค300 ruby รับไปเลยครับ มา แล้วก็อีก มา แล้วก็มารับของตรงนี้ได้ครับ แล้วก็เป็นอันนี้ครับกล่องเกียร์สุ่มได้5ชนิดนะ แล้วใครที่ขยันทำเนี่ยก็ทำภารกิจทำมาถึงตรงนี้เลยนะ เลเวลที่15นะครับผมก็จะมีสุ่มรับรางวัลนะครับผม ถ้าใครไต่เติมแล้วก็เติมไปได้เลยนะครับผม สำหรับ part เนี่ยมันเลือกเองได้เลยครับ ก็คือดีมากครับ แต่อันไต่ปีของปีเนี่ยก็ต้องสุ่มนะครับผม โอเคครับผม อันดับต่อมาเดี๋ยวผมไปทำตอน quest ก่อนนะ นี่คือ quest ครับ วันนี้จะมาทำอะไรตามปกคลิปทุกคนอาจงงๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ปกคลิปนะครับผมก็ได้สื่อถึงรูปเกียร์ปีนะครับผม อ่ะเดี๋ยวขอทำคลิปก่อน รูปเกียร์ปีนะครับ แต่ก็ไม่ได้ปีแหละ เพราะผมจะมาเปิดกาชาเกียร์กัน มัน เพราะว่า สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ย ที่สุ่มได้ตัวดีๆแบบผมก่อนนะครับผม ผมก็แนะนำให้ไปเปิดเกียร์เลยครับ เพราะว่าเกียร์เนี่ยในช่วงแรกๆสำคัญมากเลยนะครับผม แต่สิ่งที่สำคัญก่อนเกียร์นั่นก็คือตัวละครครับ ตัวที่เราจะมีเล่นนะ อย่างเช่นผมเนี่ย ID นี้นะครับผม ก็ได้ตัวนักดื่มมานะครับ ใครที่ดู EP แรกก็จะรู้นะครับผม ได้ตัวนักดื่มมา รอบเดียวนะครับผม รอบเดียว ได้มาทั้งลาวอัลตร้าเลยนะครับ ใครที่ได้แบบผมก็ไปเปิด สุ่ม หาเอลต้าได้นะ เรามาตี PVP กันดีกว่าครับผม ก็ ID นี้ยังไม่ถึงเงินเลยนะ เพิ่งอยู่ทองแดงนะ อันนี้ที่มาตีก็เพราะทำ quest นะ แล้วเราก็จะได้ไปเปิดกล่องเกียร์กันนะครับผม เกียร์ มีเกร โอ้นักดื่มผมตาย อ๋อเขามีนักดื่ม อ้าว เรียกบอสมาไม่ทัน แต่สำหรับใครที่ป้ายแดงนะสายปั้นเนี่ยชอบปั้นนะ ทุกคนก็สามารถเคลียร์ได้ไปถึง404ได้เลยนะครับ หรือด่าน193เนาะ เพราะว่ารูปไอเทมมันจะเปลี่ยนนะครับผม โอเคครับ ผมว่าทั้งหมดน่าจะได้ เยอะอยู่นะ อันนี้ก็ได้เป็นเกียร์นะครับ หีบอาวุธ6ดาวนะครับผม ส่วนเข้ากิวเนี่ยมันจะมีอยู่ใน quest อีกแล้วนะ มันจะมีอยู่ใน quest นะครับผม หีบอาวุธ ก็ขออะไรที่ใช้ได้ละกัน เอาอันนี้ก็เป็นพลังเวทนะ ก็ ค่าน้อย แล้วก็ได้รับรูบี้มาเลยครับ ที่เหลือก็ไปอันเนี้ยมันก็จะมีอะไรหีบเครื่องแต่งกายอะไรอย่างงี้นะ แต่นี้ login 3ครั้งว่ะต้องรีบไป login นะด่วนเพื่อน ก็กดผิด ด่วนเพื่อนก็นี่เชิญเพื่อนได้ครับแต่ผมเชิญไปแล้วแหละน่าจะได้พรุ่งนี้แหละ นะครับผม โอเคเราได้ทั้งหมด 1,120 รูบี้นะขอเปิดหายกดาวก่อนเผื่อได้นะ ที่เราจะมาเปิดเราจะมาเปิดเกียร์นะครับผม ได้มาอีกแล้ว ผมตั้งใจจะมาเปิดเกียร์นะครับเพราะว่า ID ผมเนี่ยเกียร์น้อยมากครับแล้วก็ บาวเลือดร้อนยังใช้ได้อยู่นะครับ แต่เอเวอร์ด้าเนี่ยผมว่าเดี๋ยวจะค่อยไปเปิดหาทีหลังก็ได้นะครับผม มา โอเคผมขอตุ่มเป็นอันนี้แล้วกันนะ ไม่รู้ว่าอาจจะได้6ดาวก็ได้นะ ตุ่มเกียร์ไปเลยครับ โอเค ถ้ามีเกียร์ใช้หรือเกียร์แบบ6ดาวฟรีเนี่ยจะดีมากนะครับผมเพราะว่า เกียร์เนี่ยสำคัญมากนะครับในช่วงเริ่มต้นนะ เพราะถ้าไม่มีเกียร์เนี่ยตัวละครของเราก็จะ กากๆนะครับผมเพราะว่าอาจจะบางไปตีเบาไปนะครับผม โอเคได้เกาะมาอันนี้ก็ใช้ได้อยู่นะสำหรับใครที่ไม่มีเกียร์ดีๆเลยเนี่ยก็ใช้ได้หมดนั่นแหละครับ5ดาวนี้ก็เกลือนะครับผมนาฬิกาเอาติดให้ตัวบินได้นะครับผม โอเคครั้งแรกก็เกลือครับ ขอแบบ limited สักอันนึงนะ limited นะ โบ๊ะถุงมือแห่งความมืด ก็ย่อยทิ้งก็ได้นะครับผมมีตั้ง skill นะครับ เฮ้ยจี้ของเกรได้แล้วนะมีรถแร่นะมีรถแร่ดีๆ โอเครอบนี้เกลือไป โอเคมาต่อกันครับทุกคน ก็คือแบบขอเกียร์ดีๆอะไรใช้ไว้ก็ได้นะ ขอแบบไม่เอาเกียร์5ดาวอ่ะเกียร์7ดาวก็ดีนะ โอเค โอ้โห โอ้เราลงเตรียมมีรถแร่ได้อยู่ครับแบนปีกนางฟ้าเป็นโจมตีกายนะครับผม โอเคเกลือมากครับ ก็ต้องทนครับเพราะว่า เราต้องปั้นไปทีละอย่างทีละ นิดทีละหน่อยนะครับผมถ้าใครมีงบก็สามารถเติมได้นะครับผม ก็ใครที่อยากปั้นแบบ ได้ limited กุญแจเทพแห่งดวงดาว มีเวทโจมตีนะครับ ใครที่อยากปั้นแบบดีก็ทำตามผมได้นะครับผมจะทยอยลง วันละตอนวันละ EP นะครับผม โอ้5ดาวเยอะมากครับ ขอตุดแกล่งลีโอนาร์ด โอ้โหได้อยู่ครับได้อยู่ได้ option โจมตีกายด้วยนะ โอเค ถือว่าเป็น7ดาวที่ใช้ได้นะครับผม คอนลีโอนาเนี่ยก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะ โอเคได้มาแล้ว1อันนะครับผม มา อันนี้คือ ผ้าพันคอของนัทดือขอเปิดเป็นตู้นี้แล้วกันนะ เหลือรอบสุดท้ายแล้วเนี่ย โบ๊ะ บะ อ้าวโอ้โหได้ค้อนตุดแก่งลีโอนาร์ดอีกแล้วทุกคน option เหมือนเดิมค่าอะไรเหมือนเดิมเป๊ะ ได้มา2อันเลยอ่ะ ไม่รู้จะใส่ให้ตัวอะไรนะตัวที่ใช้ได้ก็มีแค่นัดดือนะเดี๋ยวต้องไปเปิดแบบ19แล้วนะ โอ้โหได้7ดาวแต่ไม่ใช่7ดาวแต่ไม่ใช่7ดาวของไอ้นี่ไม่ใช่7ดาวของโคลาโบแต่เป็นค้อนธรรมดา อ่ะ ขาดอีก30รูบี้ว่ะ เราไปดูอุปกรณ์กันที่เราได้มีอะไรบ้างอ่ะค้อน2อันเลยนะ มีทวน อัตรพิษของเตี้ยวหุยนะมีโจมตีกายนะครับผมอันนี้ใช้ได้ กุญแจเทพแห่งดวงดาว เป็นพลังเวทนะ อ่ะ โอเคโอเค ก็มีจี้นะลดแร่ได้แล้วลงเตรียมก็ลดแร่ โอเคเดี๋ยวผมต้องไปเคลียร์พวกตะเตะแหละ เพราะว่ารูบี้30มันไม่พอนะอ่ะ เดี๋ยวคอฟแบรี่เทลได้เท่าไหร่ เอาเพื่อนมาช่วยได้นะครับผมใครที่อยากมีเพื่อนเล่นไลน์เรนเจอร์ก็ add เพื่อนที่เล่นไลน์เรนเจอร์นะครับผมเอาไปช่วยในพวกด่านตะเตะอะไรอย่างนี้นะ ทีมเขามีดัตด้วยนะ มิลิโอดัต แต่ว่าคอลิโอนาด มันไม่น่าได้นะผมว่าอยากได้พวกอะไรเนี่ย พวกของโคลาโบนะ ได้มา30รูบี้เลยนะอันนี้ก็เป็นหีบอุปกรณ์4ดาว5ดาวนะ4ดาวก็อัพเป็น5ดาวอัพเป็น6ดาวได้นะครับผม มากาชารอบสุดท้าย ขออะไรก็ได้อะขอก็ได้ก็ได้นะขออะไรก็ได้อะแต่เพิ่มโอกาสผมไม่เอาดีกว่านะเพราะว่ามันเพิ่มโอกาสเกลือนะ โบะ เอ้ยถ้าเป็น ID หลักเนี่ยผมว่า จะหัวร้อนนะเนี่ย โอเคก็ตามนั้นครับ 1,000 กว่ารูบี้ 1,200 รูบี้ เดี๋ยวไปสรุปคร่าวๆแล้วกันนะครับผมที่ผมได้คืออะไรบ้างแต่ว่าใครที่ต้องมีดวงดีๆนะครับผมก็ ใครที่ได้แบบผมคล้ายๆผมก็น่าจะปั้นได้ไวกว่าคนอื่นนิดนึงนะครับผม อ่ะ คอลิโอนาด มีโจมตีกาย ได้7ดาวมา2อันครับ 1,200 รูบี้เอ้ยคุ้มอ่ะ ก็คุ้มนะ โอเคได้ limited มา1อันนะครับผมสำหรับเกียร์ช่องหน้านะ ก็ตามนี้ครับ อันนี้ก็ได้มาจากการเชิญเพื่อนนะ อันนี้ก็ไปเปิดกาชามานะ อันนี้ก็เวทโจมตีนะครับ ยังใช้ได้นะสำหรับคนที่แบบ มาใหม่จริงๆนะ ช่วงกลางก็ไม่ค่อยมีอะไรเลยครับ มีอันนี้เป็นเพิ่มชีวิต อันนี้มีลดแร่ได้ อันนี้ก็ลดแร่นะ แต่เราลงเตรียมจะค่าเยอะกว่า มีตับตะกิว มีเวทโจมตีด้วยนะ โอเค นี่มีพังโจมตีกายนะครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็ผมขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่มาดูใหม่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม